นี่กัน อุ้ยสายมา
เราพักทุกเรื่อง อ้าว
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อหมีครับผม
อ๋อ
หมีอายุเท่าไหร่
หมีอายุ26ครับ
หมีเป็นไงครั้งแรกของหมีอ่ะ
ย้อนไปเมื่อประมาณช่วงผมม.3ประมาณ 14-15กำลังเด็กๆ
โอ้ย
โอ้โห
แตะเร็วมากม.3 อุย
วัยอำอุยอำอุย
อ๋ออุยอุยนะ
เออ 15
อุยอุยนี่แปลว่าขนปุยป่ะพี่ เพื่อนผมชวนไปนั่งเล่นเอ้ยมึงไปกูดีกว่านี่กูพาไปดูของดี
อ่า
เออ
พาไปดูของดีตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยแม่งคงพาไปดูหญิงแหละพาไปดูหญิง
ก็ไม่ อ่าอุ้ย
เออ
สวยๆแจ่มๆไปก็ไปไอเราก็อยากดูหญิงสักพัก
เออ
เราก็เข้าไปปุ๊บลงรถเท่านั้นแหละโอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เพื่อนผมมันก็จับใส่ดูดของมัน
ครับ
แล้วมันยื่นควันหลงมาให้ผม
คำว่าควันหลงอธิบายหน่อยฮะ
อ๋อมันคือควันค้างท่อครับ <laughs> มือสองมือสอง
อ๋อ
second hand
เหมาะสำหรับคนเพิ่งเริ่มหัดใหม่
เพื่อนรู้นะเนี่ย
หัวเราะอร่อยมากอ่ะอูได้ยิน นี่แล้วผมอ่านข้อความนี้พอดีเลยเขาบอกคนโทรมาแต่ละคนเมาทั้งนั้น
แล้วเป็นไงรสชาติควันหลงมันเป็นไง
อ่ะเข้าปากไปนิดเดียวปุ๊บผมแม่งนั่งไงหลัง
<laughs> เงิบ
ดินเดินเปื้อนหลังเปื้อนหัวหมดแม่ง
คุณชัยวัฒน์ครับ
ใช่
คุณชัยวัฒน์ครับคุณสังเกตไหมครับว่า
โอ้ ครับ
เรื่องหญิงหายไปจากหัวเขาเมื่อไหร่ มันไม่แทบไม่มีการ refer ถึงเลยต่อไปอ่ะ
หายไปเลย
ไม่ทันอ่ะ
นี่เชื่อไหมว่าซีนเราคุยอันนี้คุณหมีใช่ไหม
คุณหมี
ในช่วงนี้
มีครับผม
หมีแล้วเนี่ยเขาชอบกันมากเลยบอกนี่มีคนบอกว่าโอ้หัวเราะอร่อยสุดอะชอบอาทิตย์หน้าต้องเติมแล้วค่อยมาฟัง
แล้วไอ้วันแรกเนี่ยเติมเต็มเนี่ยคือได้กินของอะไรไหมหรือว่าแบบ น็อกไปเลยวันนั้นจบไปจบไปเลย
หลัง ก็พอเพื่อนมากลับถึงบ้านผมซัดข้าวไป3 จานแล้วผมก็ขึ้นไปนอนเป็นเปรมครับ
สามจานจานละคำนะเพราะตักรั่วหมดเลย ตักรั่วหมดเลย
ไม่ได้แดก
ไม่ได้แดกไอ้หกอีกแล้วตักจานใหม่นะคุณรู้ไหมไอ้เคสเดี๋ยวผมขอคุณหมีอยู่กับผมไปด้วยนะ
เออ
ได้ครับ
ผมนึกถึงอันนึงเว้ย
ทำไมครับ
มันเป็นแบบเก๋ๆหน่อยมันไปกินหมูกระทะเมามากแต่นี่อันนี้เขาสายดื่ม
อ๋อ
เมามากแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยนอนบนที่นอน
เดี๋ยว เออ
มีใครมาด้วยรู้ไหมครับ
ครับ
หมา
ใครครับ
ครับ
อ๋อที่เป็น
เอาหมาร้านหมูกระทะมานอนที่บ้านด้วย
อ๋อที่เป็นข่าวดังในโซเชียล
อ๋อ
ที่เป็นข่าวดัง
โอ้ยเชื่อ
ที่เป็นข่าวอยู่ที่เป็นข่าวอยู่
แล้วหมาตัวนี้บุญแม่งดีมากครับตอนนี้คือเป็นคุณนายไปแล้วครับ
เอาตรงๆไหมตอนผมเห็นข่าวนั้นรอบแรกน่ะที่เขาเป็นภาพของผู้ชายคนนั้นกอดหมาอยู่บนที่นอนนะ
เออ เออ
ผมคิดดีไม่ได้เลยครับ